ไอ้อย่างเงี้ยห้ามเป็นเซียนถัวนะโชคบอกไว้แล้วนะโชคไม่เคยสอนให้ถัวผิดก็คือผิดถ้าเสียดายก็ค้างไว้ก่อนก็ได้เพราะส่วนใหญ่ถ้าเล่นหุ้นในเซ็ตร้อยเดี๋ยวมันก็กลับมายิ่งในตลาดผันผวนของโควิดพวกนี้นะครับมันฟื้นตัวเร็วไม่ต้องห่วงหรอกมันกลับมาได้เร็วแน่ แค่ทุกอย่างเปิดตอนนี้ทิศทางในการเปิดมันก็มีแต่ประเทศไทยถูกกดด้วยจำนวนคนที่มากแต่ทั่วโลกวัคซีนต่างๆเริ่มอะไรแล้วเริ่มทั่วถึงก็กลายเป็นว่าทั่วโลกเขาเบาใจแต่ประเทศไทยแม่งโคตรหนักใจแค่นั้นเองนะเมื่อประเทศต่างประเทศนะครับเริ่มเบาใจแต่ประเทศไทยหนักใจถ้าประเทศไทยเริ่มเบาใจได้ตลาดหุ้นจะขึ้นไวนะจำเอาไว้เลยเพราะต่างประเทศเป็นไงบ้างเริ่มกลับมาฟื้นแล้วเราแค่กำลังจะ rebound แต่ของเขาฟื้นแล้วแต่ตอนนี้เขากำลังจะ rebound แต่เรายังดิ่งหัวทิ่มอยู่เลยแค่นั้นเองดังนั้นเรายืนได้แล้วเริ่ม rebound กลับเมื่อไหร่นะครับโอกาสของตลาดเศรษฐกิจรอบโลกนะครับมันจะเริ่มเป็นปัจจัยเชิงบวกแล้วเข้าใจยังดังนั้นกำลังจะบอกว่าอะไรตอนนี้ถ้าวัคซีนมันทั่วถึงกันในในปีนี้และปีหน้าได้หลายอย่างก็คลี่คลายเมื่อเริ่มอย่างเริ่มคลี่คลายนะครับสถานการณ์ตลาดหุ้นจะฟื้นได้ง่ายเพราะอะไรตั้งแต่ที่ชะลอตัวจะกลับเข้ามาเต็มระบบมาดังนั้นเราจะเจอหุ้นที่มีศักยภาพการเติบโตที่ทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย จุด หนึ่งพันเก้าร้อย จุดหรือ สองพัน จุดก็ได้ในอีกสองหรือสามปีนี้คำทำนายโชคจำมาไว้เลยข้อยี่สิบสองมีความเข้าใจวิถี วี ไอ ที่ผิดเชื่อว่าอะไรรู้ไหมการถือยาวคนที่เล่น วี ไอ นะครับชอบคิดว่า วี ไอ คือการถือยาวดังนั้นโชคก็บอกว่ามีความเข้าใจในวิธี วี ไอ ที่ผิด ผิดคืออะไรไหมการถือยาว วี ไอ ไม่ได้ถือยาวแต่ วี ไอ ถือยาวถือเพราะปัจจัยที่มันเอื้อดังนั้นชอบหลงว่าเนี่ยซื้อไปแล้วนะติดดอยไม่เป็นไรเล่นเป็น วี ไอ ก็แล้วมึงคิดผิดแต่มึงกำลังหลอกตัวเองเพราะอะไรรู้ไหมไม่ใช่ไม่ขายไม่ขาดทุนการถือยาวไม่ใช่ไม่ขายไม่ขาดทุนมึงติดดอยมึงประเมินผิดแล้วมึงอ้างว่าไม่ถือไม่เป็นไรไม่ขายไม่ขาดทุนเล่นอย่าง วี ไอ ก็ได้ วี ไอ ไม่มีใครเล่นโง่ๆอย่างมึงไม่อย่างนี้ไม่ใช่ วี ไอ คือการถือยาวด้วยปัจจัยธุรกิจที่ดีจึงถือยาวเข้าใจยังแต่ไม่ใช่ติดดอยแล้วอ้างว่าฉันถือยาวเป็น วี ไอ ก็ได้ไม่ใช่ไม่ใช่คนคนเก่ง วี ไอ ไม่เคยคิดอย่างนี้มีแต่เมาแค่ดึงคำว่า วี ไอ มาหลอกใจตัวเองว่ากูไม่ขายก็ไม่ขาดทุนกูถือยาวเป็น วี ไอ ก็ได้ไม่ใช่นะมึงคิดอย่างนี้มึงคิดผิดมันแปลว่าผิดทางแล้วมึงยังกระเตงเข้าใจนะครับต่อไปข้อยี่สิบสามใช้เงินกู้เป็นหนี้เงินร้อนมาเล่นหุ้นเวลาเสียทำให้จิตตกสติแตกปัญญาหายหน้ามืดแทนหมายความว่าอะไรล่ะเล่นหุ้นต้องเป็นเงินเย็นแต่ถ้าเป็นเงินหมุนยืมเงินค่าผ่อนบ้านที่สำรองไว้ค่ารถค่าอะไรต่างๆมาสำรองไว้แต่เวลาตลาดหุ้นผันผวนมันไม่สามารถทำกำไรได้เลยนะเมื่อมันไม่สามารถทำกำไรหรือว่าหุ้นขาลงทำกำไรไม่ได้แล้วมีโอกาสขาดทุนได้สูงด้วยแต่เอาเงินมาแล้วมันต้องเสียดอกเบี้ยเสียอะไรต่างๆเข้าใจไหมแล้วไม่สามารถมาใช้จ่ายชีวิตประจำวันได้ support ได้เอากำไรมา support ได้แต่ยังต้องเอาไปใช้ชำระดอกอีก ไอ้อย่างเงี้ยนะครับเล่นหุ้นอย่างเงี้ยเหนื่อยตาเหลือกเลยนะแล้วเจอตลาดผันผวนกำลังจะปรับตัวลงอย่างนี้ด้วยนะครับตายหาแน่ไปไม่รอดแน่ดังนั้นนะครับอย่าเล่นหุ้นด้วยเงินกู้เป็นหนี้ด้วยเงินร้อนนะเมื่อสภาวะมันบีบคั้นสภาพจิตใจพี่จะแตกสลายเลยนะแล้วทำให้พี่นะแทบบ้าแทบจะฟุ้งซ่านไม่กล้าซื้อซื้อตัดสินใจผิดซื้อในตัวที่ผิดเนอะไหมขายปุ๊บแม่งดีดใส่หน้าเข้าซื้อปุ๊บแม่งขายควายนึกออกใช่ไหมครับไปประเภทที่ว่าตกตกซึ่งหน้าให้เห็นดังนั้นเมื่อสติหายปัญญาหายนะครับกำลังจะบอกว่าเราจะผิดพลาดซ้ำซากอย่างเรื่องไม่น่าเชื่อดังนั้นนะครับเล่นหุ้นควรเป็นเงินเย็นไม่ควรกู้เงินมาเล่นไม่ควรเป็นเงินร้อน ควรจะเป็นเงินเย็นที่ถ้าไม่เกิดการซื้อขายฉันก็ไม่เดือดร้อนข้อนี้สำคัญมากเข้าใจยังนี่ไงเวลาราคาร่วงไประดับหนึ่งถ้าเงินเย็นมันทนถือได้จริงไหมแต่ถ้าเป็นเงินร้อยต้องรีบขายขายปุ๊บก็ขาดทุนเอาไปซื้อก้อนใหม่จิตยังกลัวว่าชิบหายแม่งเหลือทุนน้อยเป็นยังไงบ้างจิตตกอีกไปซื้อก้อนใหม่ขาดทุนอีกจิตตกหนักกว่าคราวนี้เวลาดวงซวยนะครับพี่ซื้อตัวไหนก็ร่วงตัวนั้นเพราะ เขาซื้อด้วยอารมณ์เขาไม่ได้เข้าซื้อด้วยการวิเคราะห์อย่างมีปัญญาเข้าใจยังแต่ปัญญาเขากำลังขาดกลัวดังนั้นเมื่อปัญญาขาดกลัวความคิดมุมมองความคมในการพิจารณาหายอันตรายห้ามนะเล่นหุ้นใช้เงินเย็นรวยง่ายเล่นหุ้นใช้เงินร้อนหนี้บานต้องระวังให้ดีไม่เรียนรู้ที่จะตั้ง stop loss stop loss คือเครื่องมือที่ดีที่สุดในขนาดนี้สำหรับการเล่นหุ้นที่ไม่ไม่ว่าตลาดจะผันผวนยังไงถ้าเรียนรู้ที่จะตั้ง stop loss ได้ไม่มีวันติดดอยจำไว้เลยกลัวการ cut loss stop loss ตั้งไว้เพื่อ stop loss นะครับมันแปลว่าอะไรรู้ไหมครับ รักษาก่อนที่จะรุนแรงแต่ cut loss เนี่ยเหมือนตัดแขนตัดขาไปข้างหนึ่งคือมันต้องตัดทิ้งไอ้อย่างเงี้ยเจ็บ stop loss ป้องกันการ cut loss ที่ดีนะเพราะการ cut loss อ่ะมันลึกกัดฟันต้องมานั่ง cut หรือล้างพอร์ตเข้าใจยังแต่ stop loss ยังขายไปตามแผนเพราะเข้าผิดจังหวะหรือผิดทางคิดว่าเข้าแล้วไม่ขึ้นแต่มันลงมาลงแค่นี้ก็พอแล้วมาเริ่มต้นใหม่เข้าใจอย่างนั้น stop loss แก้การ cut loss แต่เมาใช้การ cut loss คือการตัดโอกาสตัวเองเจ็บหนักและเจ็บลึกและเจ็บไวนะครับระวังให้ดีข้อยี่สิบหกกล้าเสียและทนจนเก่งเมานะจะกล้าเสียนะครับหุ้นขาลงกล้าเล่นจังเก็บเหรียญแล้วเสียแบงค์เข้าใจไหมครับกล้าเสียและทนทนจนเก่งทำให้เสียโอกาสดีๆไปมากๆคำว่าโอกาสดีหมายความว่าบางครั้งถ้าเงินตรงนั้นมานะยอม stop loss ไปตั้งแต่แรกนะครับเงินตรงนั้นมาซื้อหุ้นตัวใหม่แล้วตลาดกำลังดีเนอะไหมครับมันโอกาสทำกำไรชดเชยในสิ่งที่เสียได้ดีกว่าอะไรรู้ไหมทนถือจนกลับมาราคาเดิมแล้วเราไม่ได้อะไรเลยแต่เราเสียโอกาสไปเยอะมากกับการเล่นหุ้นด้วยการอะไรรู้ไหมครับกล้าเสียกล้าเสียเอาง่ายๆอธิบายคำว่ากล้าเสียก่อน ไม่เป็นไร สิบเปอร์เซ็นต์ กูรับได้ถ้าคิดอย่างเงี้ยกล้าเสียมึงไม่รวยแน่ เล่นหุ้นต้องกล้าได้จำไว้เลยนะคนรวยกล้าได้คนจนกล้าเสียคนรวยทนรวยเก่งคนจนทนจนโคตรเก่ง เก่งมากๆไม่รู้เอาสายเลือดนี้มาจากไหนทนจนได้เก่งเนี่ยข้อยี่สิบเจ็ดติดกับดักข้อนี้อันตรายนะ ดี แท็ก ดี แท็ก เห็นไหม ติดกับดักปันผลไม่สนใจราคาตอนเข้าซื้อคือมันขึ้นมารอแล้วเพื่อประกาศปันผลจริงไหมคิดแต่จะซื้อหุ้นก่อน เอ็กซ์ ดี คือสัญลักษณ์ เอ็กซ์ ดี คือรอประกาศปันผลนะถ้าใครซื้อตอนติดเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับจะได้ปันผลคิดจะซื้อหุ้นก่อน เอ็กซ์ ดี เพื่อรอรับปันผล แต่เวลาติด เอส ดี ปุ๊บนะราคาหุ้นจะเริ่มร่วงแล้วนะ หรือประกาศปันผลจะร่วงเพราะหุ้นที่ขึ้นมามันมารอรับประกาศปันผลเข้าใจยังดังนั้นราคาที่มันขึ้นมาเราเรียกว่ามันชดเชยกับปันผลที่ได้ในส่วนต่างของราคาที่มันวิ่งขึ้นมาแต่รู้สึกว่า ดี แท็ก เนี่ยทำรวยกันเยอะมากเลยนะยี่สิบแปดขาดวินัยในการเล่นหุ้นจำคำนี้ไว้เลยนะดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้นี่แหละที่ขาดวินัยในการเล่นหุ้นถามว่าดีชั่วรู้หมดในการเล่นหุ้นทำไงที่มีโอกาสได้จุดจุดค่า อาร์ อาร์ Risk and Reward ความเสี่ยงต่ำนึกออกไหมครับโอกาสได้สูงรู้หมดนะว่าอัตราส่วนหนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ยิ่งดีรู้หมดนึกออกไหมครับต้องเล่นหุ้นยังไงนะครับเนี่ยไง ขาดวินัยในการเล่นหุ้นมันทำให้เห็นว่าดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ชี้หายนะครับระวังให้ดีนะข้อยี่สิบเก้าเป็นเม่าสายเลือดแท้อะไรก็เปลี่ยนฉันไม่ได้เป็นเม่าสายเลือดแท้อะไรก็เปลี่ยนฉันไม่ได้รู้ว่าผิดรู้ว่าเจ็บมาเยอะแต่เวลาหลงศรัทธาและเชื่อรูปแบบใดหรือคนใดก็จะยึดถือว่านั่นคือสิ่งที่ถูกนั่นคือสิ่งที่ดีจะแก้ตัวแก้ต่างหลอกตัวเองหรือหลอกให้คนอื่นด้วยแก้ต่างให้ตัวเองด้วยก็แก้ต่างให้ตัวเองก็เก่งแก้ต่างคนที่ตัวเองเป็น เอฟ ซี เคารพและศรัทธาก็เก่งเข้าใจยังดังนั้นพวกนี้เป็นเม่าใส่เลือดแท้สอนไม่ได้น้ำเต็มแก้วบัวใต้โคลนตมไม่คิดจะพัฒนาเสียก็ช่างมันก็อ้างว่าไม่เดือดร้อนไม่ขายไม่ขาดทุนฉันไม่เดือดร้อนฉันถือได้ฉันเล่นอย่าง วี ไอ หรือเจตนาจะเล่นอย่าง วี ไอ ต่างหากแต่เผอิญว่ามันรอบสั้นเล่นได้ก็เลยเล่นแต่ถ้ารอบไม่ได้ฉันก็ถือยาวไม่ได้เดือดร้อนฉันมีทุนฉันเงินเหลือ อะไรก็แล้วแต่พวกนี้เมาโดยสายเลือดไม่เคยสำเนียกตัวเองเลยว่าจริงๆสิ่งที่รู้สิ่งที่ทำอยู่มันผิดมันมีวิธีที่ถูกแต่ไม่เปิดใจรับฟังรับรู้หรือแก้ไขในสิ่งที่ผิดแต่จมลึกและจำยอมยอมรับว่าฉันพอใจอย่างเงี้ยคือกระเตงหลงรู้หลงอัตตาอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับเราก็ต้องปล่อยนะเพราะคนพวกนี้นะครับพูดมากก็เหนื่อยแทนเจตนาดีมากก็กลายมาเป็นทำลายความรู้สึกเราดังนั้นนะครับเอาตรงๆเลยนะครับอย่าไปเสือกกับเขา เขาจะเป็นไงเรื่องของเขาแต่พัฒนาตัวเองให้สำเร็จและเล่นให้ได้เป็นพอเพราะเงินที่ได้เงินเราเงินที่เสียเงินเขาไม่เกี่ยวกันดังนั้นชีวิตจริงในสังคมเล่นหุ้นอย่าไปเสือกชีวิตใครเข้าใจข้อนี้นะข้อสามสิบยึดติดสูตรหรือรูปแบบทฤษฎีมากเกินไปจำได้ไหมโชคบอกเลยว่าทุกกฎเกณฑ์ที่โชคสอนเป็นค่าคงที่ คนเป็นค่าแปรผัน ปัจจัยและกระแสเป็นค่าผกผัน ต้องเอาค่าคงที่หรือสูตรทฤษฎีมายืดหยุ่นให้เข้ากับกระแสตลาดและปัจจัยเข้าใจยัง ไม่ใช่ เนี่ยรูปแบบมันเป็นอย่างเงี้ยสูตรมันเป็นอย่างเงี้ยสูตรแตก รูปแบบแตก ไม่มี indicator อันใดที่ไม่เคยแตก ไม่มีสูตรอันใดที่ไม่เคยชิบหายในตลาดหุ้น ไม่มีอะไรเสถียรแต่ประสบการณ์มุมมองและความเก่าแล้วมีเวลาให้กับหุ้น อันนี้ต่างหากมันทำให้เรากลับมาได้ และสำเร็จกับหุ้น อันนี้สำคัญแสดงว่าไม่มีสูตรอันใดในหุ้นเข้าใจไหมครับ เพราะหุ้นเป็นภาวะกิเลสแห่งอารมณ์ของความโลภสูตรไม่ได้รองรับความโลภแต่เพราะความโลภเกิดขึ้นแล้ว แรงซื้อแรงขายจึงเกิด จึงออกมาเป็นแท่งกราฟ และเราก็เลยสมมุติว่ากราฟลักษณะอย่างนี้เรียกว่าสูตรหรือทฤษฎี แสดงว่าสูตรและทฤษฎีมาหลังจากความโลภที่เกิดเข้าใจยัง แสดงว่าความโลภการเล่นไปตามความโลภมันเกิดก่อนมาเป็นแท่งกราฟและ curve กราฟนึกออกไหมครับ แสดงว่าพวกนี้สูตรพวกนี้มันเกิดจากอะไรรู้ไหมมันเกิดทีหลังความโลภเข้าใจยัง ที่เกิดการสั่งซื้อสั่งขายไปแล้ว เข้าใจข้อนี้ให้ดีนะ สามสิบเอ็ด อ่านกระแสไม่ออกวิเคราะห์ปัจจัยไม่เป็น จริงๆนะครับ ถ้าไม่ติดว่าโควิดระบาดหนักในเมืองไทยในตอนนี้นะครับ ที่เราเรียกว่ากระแสนึกออกไหมครับ หรือปัจจัยที่มันทำให้ตลาดหุ้นถูกกดไว้อยู่ เมื่องั้นตลาดหุ้นอ่ะมันขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อย จุดแล้วมันก็ต้องไปต่อแล้วเพราะหลายๆอย่างเหมือนคลี่คลายจริงไหมทั่วโลกแต่ประเทศไทยกำลังหนักขึ้นดังนั้น มันก็เลยกดเป็นกระแสและปัจจัยกดตลาดหุ้นให้ร่วงต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย จุดมายืนที่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆในตอนนี้เข้าใจยัง และถ้ากระแสเมืองไทยในเรื่องโควิดรุนแรงนี่มันก็จะกดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดแน่ๆเข้าใจข้อนี้ยังแต่ในตอนนี้อาทิตย์นี้สองสามอาทิตย์นี้ทุกหลายๆฝ่ายกำลังพยายามจะยั้งให้ตลาดหุ้นอ่ะร่วงช้าที่สุดหรือตกช้าที่สุดให้ได้แค่นั้นเองดังนั้นต้องระวังให้ดีนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยแสดงว่าต้องวิเคราะห์อะไรให้ได้กระแสอ่านกระแสให้ออกวิเคราะห์ปัจจัยให้เป็น เราจะมองตลาดหุ้นได้สนุกและกว้างและก็คมขึ้นข้อนี้สำคัญ ข้อสุดท้ายของวันนี้ไม่เข้าใจธรรมชาติของหุ้นยังไม่ได้สอนเพราะอันนี้ก็เป็นหัวข้อเรื่องหนึ่งแต่เอามาเกริ่นให้เห็นหุ้นทุกตัวมีธรรมชาติของหุ้นนะเซ็ตตลาดหุ้นทั้งตลาดก็มีธรรมชาติของหุ้นเข้าใจไหมดังนั้นทุกกิจการทุกชีวิตของคนก็มีธรรมชาติของคนธรรมชาติของธุรกิจธรรมชาติของหุ้นธรรมชาติมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างดูข้อสุดท้ายในวันนี้นะครับผมฟื้นตัวเติบโตทุกธุรกิจจำไว้นะครับฟื้นตัวเติบโตเติบโตแล้วก็เริ่มชะลอตัวชะลอตัวก็กลายเป็นอิ่มตัวก็แปลว่าจุดสูงสุดใช่ไหมเมื่อจุดสูงสุดแล้วก็ถดถอยเห็นไหมถดถอยก็มาตกต่ำ